ว้ายมีคนมา
I don't care Boston I don't care ยู เอส เอ you know I care just my life.
อย่ามั่นให้มันมากค่ะมึงอะมีใครมาไหม ว้าย
เชิดมึงรู้จักไหมคำว่าเชิดอย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง
นี่ค่ะ ก่อนรับชมมีข่าวประกาศจากในวังณวันที่ เจ็ดถึงเจ็ด ธันวาคม อาจจะมีการลงคลิป skin ใหม่ล่าช้านะคะสำหรับเกม LeagueofLegends หรือว่าเป็นคลิปของ ที เอฟ ที คลิปอาจจะไม่ตาม patch note ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เรามี plan ที่ต้องไปซ้อมและรับปริญญาที่มหาลัยกรุงเทพ ยังไงเราจะรีบกลับมาทำคอนเทนต์นะคะ ก็ฝากติดตามและ support นะคะดาราสาวเรียนจบแล้วนะคะ เราไปชมคลิปกันต่อได้เลยค่ะ เหนื่อยนะทุกคน เพราะว่ามีคนขอไดอาน่ามานะคะ แล้วทำคลิปไดอาน่าเนี่ย ป่าป่าพังมาก คือแบบจะมาบอกว่าเล่นตาแรกก็ไม่ได้เนอะแหมพอเอาเข้าป่าไปประมาณ สามสี่ ตาแล้วว่าโง่มาก เดี๋ยวแปะสกอร์ให้ดูเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นเลนกลางเลยดีกว่า น่าจะ safe สุดสำหรับไดอาน่านะ เล่นเลนกลางครั้งแรกนะคะ ดูซิจะเป็นยังไงจะรอดไหมหรือไม่รอดหรือยังไง นี่แล้วก็มีคนขอมานะคะ แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมี skin นี้มาด้วยนะคะต้อนรับ skin Winterblessed นะคะทุกคน skin เก่าเล่าใหม่นะคะ เออ เพราะว่า skin นี้เปิดได้มาก็ต้องเอามารีวิวด้วยเลยแล้ว โอ้
Do you care
ว้ายเจ็บมากเจ็บมาก
Double kill.
อุ้ยเลิศมากเลนล่างเลิศมาก นี่ นั่นไง
An ally has been slain.
เป็นไรมึงอะเป็นไรคะอุ้ยเอาเลยพี่ เออ กูได้คิวค่ะ รอบหน้ามึงไม่มีแฟดแล้วนะอีตุดมึงเจอกูแน่ เออเอาสิ โอ้โอ้โอ้
Bring out one's true self.
นี่ขอบคุณค่ะ กูกดอีเมลมานี่อีดอก
Wisdom is a virtue.
<laughs> ไปทำไมอ่ะ กูมาทำไมเอ่ย อุตส่าห์จะมาแกงนะแม่ ก็ไม่ได้แกง อีนี่ยังไม่เข็ดกูมีแฟตอุ๊ย
Truth be told, the aurora color suits me.
จบอีดอกเลิศเขาแฟดก็ต้องให้เขาเหอะคือเลิศนะเนี่ย mid lane คูฉ่ำมากไปแหละอุ๊ย เอาอันนี้ก่อนดี
I don't want to hear any more holiday music.
กว่านี่ หรออันนี้ก็ <laughs> สักอย่างคือเล่นเลนกลางอ่ะง่ายกว่าเล่นป่านะจริงปึ๊บปั๊บแตกหายจบอะไรมึงคะอะไรมึงคะอะไรมึงคะเนี่ยอีแบบนี้ละมั่นนะพวกมึงอ่ะแล้วอีแมวป่ามันไปไหนวะ
Winter is the season of community, where warmth.
อุ้ยนี่อีดอกเลิศไหมล่ะกูก็แฟดเอาเลยแล้ววาร์ปเชิดตรงนี้เลยนี่นะคะไดอาน่าเกิดฉ่ำเนาะเกิดฉ่ำมาก
You would stay away.
วาย เอาเลยพี่พี่เอามัน
Set your path.
พี่เอามันได้ไหมเออสวยแบบเลอค่าว้าย
This rose needs a harsh winter.
ว้าย ว้ายหาใช่เรื่องโครงการของมึงที่ต้องมาวาร์ปใส่หน้ากูหรือไม่อีดอกกูวาร์ปกลับตรงนี้เลยค่ะ
Beckon to season's end.
อันนี้ทำให้วิ่ง ไวไหมอ่ะกูยังงงกูยังอาสามลูกขึ้นมาหล่นรอบตัวเองก็คือระเบิดอ่าฮะไม่ได้หมายความว่าวิ่งไวเนาะไปเพอเจอเองอีดอกว้าวนี่กูยอมตายเลยอีดอก
What is beautiful when you An ally has been slain.
อย่ามันให้มันวะยี่นี่มา ว้ายมีคนมา
I don't care Boston I don't care U S A you know I care just my life.
อย่ามั่นให้มันมากค่ะมึงอะ
You have slain an
ดอกดึงเท่ากับตายค่ะ
Learn from this.
มีใครมาไหม ว้าย นี่ค่ะหนู หนูจะตีใส่พี่เหรอลูก
A gift for me?
หนูคิดดีๆลูก หนูอย่ามั่นโอ้โหสิบสองนาทีเจ็ดคิวอีดอกเวอร์มาก
That's enough blessings for now.
เดี๋ยวกูต้อง กลับบ้านสิ <laughs> ทำอะไรอ่ะก็ต้องกลับบ้านปะ อะไรมึงคะอะไรมึงคะ โอ๊ย ว้าย เลิศรวบตึงสับสะบัด ตึงเอาอีก มันแฟดมานี่ นี่นะคะ นี่อีควายอะไรของมึง โอ้ ดึงไม่โดนไม่เป็นไรอุ๊ยเฮียนี่เฮียนี่ โอ๊ยโอเคค่ะคุณพี่ดิฉันจะไปฟาร์มค่ะเพราะ ซี เอส ฉันแค่หกสิบห้าตัวคือมันน้อยมากพี่ฉันฉันต้องฟาร์มแล้วว่าฉันขยันบวกมากกว่านี้ไม่ได้แล้ววะเราต้องแบบขยันฟาร์มมาบ้างอะแม่ มึงยาถอกมันเวอร์มากเลยนะตอนเนี้ย อีดอกอาถอกเวอร์มาก ว้าย ว้าย เชี่ยมาแอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะเราไม่รู้ว่ามันเอามังกรเลี้ยง โอ้แรงมาก โอ้ย เกมนี้แอบยากนิดนึงทุกคนตอนแรกมันก็เรื่อยๆแหละแต่พออาถอกมันเกิดเนาะชีเกิดอะทุกคนก็จะแบบ <gasps> ขวัญผวาดอก
Because it is convenient, because it is right.
นี่สัตว์ โอ้ย
An enemy is legendary.
มึงไม่ไหว หาไหวได้ไหม
The enemy's inhibitor is respawning.
โอ้ย โอ้ย
Double kill. An enemy is legendary. You have slain an enemy.
อะไรของมึงคะ โอ้ยเขาใช้คำว่า easy เลยอ่ะ จริงค่ะ แค่ทีมแบกค่ะ แค่ทีมแบก
Your turret has been destroyed. Your
สรุป โอ้ย อีนี่ก็บ้า อยู่ก็เดินมา
Slain an enemy. An ally has been slain. Double kill. Some people want to be free. Enemy rampage. Your inhibitor is
โอเค
Shut down.
อืม
Aced.
โอเค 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 ไหวใช่ไหม ตายนะมึงอ่ะ เออ เออ น้อย จีจีค่ะ เอาให้ใครดีทุกคน ให้พี่ป่าก็ได้ เขามาช่วยแก่งนะคะ โอ้ย ได้เอลบทุกคน damage สองหมื่นเก้าสู้ไม่ไหวจริงๆทุกคน โอ้ย damage สามหมื่นเก้าสู้ไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคนมากอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้อง report คนนี้เนาะเพราะฐานแจกไม่พอยังจะด่าอีก เออ ยังจะแบบด่าไปเรื่อยด่าคนอื่น noob สภาพตัวเองให้คนอื่นแบกน่าภูมิใจไหมคะสำหรับการที่มึงให้คนอื่นแบก แล้วมึงมาด่าคนอื่น noob โห damage น้อยขนาดนี้อย่าเล่นเลยอายเขาอีดอกอาเฟริออสอะนี่อาเฟริออสเล่นดีหรือยัง เนี่ยขอดูแรงหน่อยนะคะ ขอดูหน่อย เออบอลหนึ่งก็ตามสภาพอะพี่ปากแซบไปเรื่อย แต่พี่ก็ไม่ได้ดูตัวเองเลยสภาพหน้าบูลลี่ขนาดไหน โอ้โห ก็เป็นกำลังใจให้ <laughs> เอาละค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของ Warkyrie ด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับไดอาน่า แล้วก็อยากให้เล่นตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้อีกนะคะ จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุด จะเล่นโง่ก็เถอะ <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บาย